Here we go.
อืม
ฮะ
เฮ้ยเห็นซ้ายบนปะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จูดี้จูดี้ เราขออ่านเลยนะกันนะเอาแล้ว
เออ
มองไม่
ยอดยอดวิวพุ่งพรวด
คือมองไม่ มองไม่เห็นอะไรเลยเพื่อน คืออะไรวะ
กลางจอนี่คืออะไร เออ
คือกูหลุดเหรอ
ไม่ไม่ อะไรอะมัน
คือดำหมดเลย
loading
โอ้โห
เกมนี้มี
มีอย่างนี้ด้วยเหรอ
การ แสงกระพริบโอ้ ดูแต่คนอื่นเล่นไม่เคยได้เล่นเอง
ไอ้อ่ะ
เสียงมันดังกว่าที่คิดไว้เนี่ย
จริง รถตอนนี้ทันแล้ววะ โอ้โห รถสุดๆเหรอนี่วะ จูดี้แล้วอีนี่ใคร
ไอ้คอหมุนเหรอ
อดีต
อ๋อ
แป๊บนะ
ลินดา chapter จูดี้แล้วนี่ใครนี่ชื่อบอกคลิป
หนังสือ
เฮ้ยเอาดี
ชื่อคลิป มึงพูดเมื่อกี้ ในคลิปขวาค้างเพิ่งรู้มันซูมไหมเหรอ ซูมทำไมอะ
มาละ
โอ้โอ้ยสวัสดีครับ
เราจะอยู่ด้วยกันปะวะหรือเราเล่นแยก
อยู่ด้วยกันโซแล้วโซอยู่ไหนอะ
ไหนอ่ะ
อ๋อนี่ไง
ไม่ใช่ว่าเกิด
ตัวมึงลง
โซโซโซอยู่นี่
คนละที่นะ
ตัวมึงลงมาจากฟ้า
อุ้ยโอ้
ดูทางดิ โอ้โห
โอ้โห
โอ้ยกูโดดลงไปตายเลยได้ปะ
เดี๋ยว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 
เช็คเนี่ย
ดูดีบอกว่าให้มาเจอกันที่เอ่อหาสมุทร ให้ไปเช็คตามชายหาดไปหาเบาะแส
เช็ค
ไปด้วยกันนะเพื่อน
ไหนวะมาถึงแล้ววะ
เราไปหากันเถอะ
เกมเล่นด้วยกันเว้ยเกมเล่นด้วยกันเว้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งรีบไป
เบาะแสไหนข้างล่างเนี่ยเหรอ
ข้างล่างเหรอ
ท่าน้ำเลยนะ
ไม่รู้ ไปเจอเบาะแสเฮ้ยนี่อะไร
มันบอกให้ไปเจอมหาสมุทร
เฮ้ยมีอันนี้เลยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
แล้วเนี่ยไอ้กุญแจอะ เราต้องไปหาเลขมาเหรอ
โอ้
เริ่มแบบกูเล่นได้
แมปด้วยอ่ะ
Lighthouse นี่ไงมันบอกว่าเจอประภาคารแล้วต้องหาทางไปที่ อ่า island island ตรงนู้น
เนี่ยมีสะพานอยู่อ่ะกลับไปได้เลยมั้ง
มีแค่นั้นอ่ะเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปนะ ไปนะเพื่อนจูดี้เรียกกูแล้วนะเขากวักมือเรียกกูแล้วนะ
เฮ้ยอาจจะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตายป่ะนะโอ้ย
เฮ้ยอะไรอะได้แผนที่ด้วยเหรอ
ตอนนี้เราอยู่ไหนเนี่ย
กูได้แผนที่ด้วย
เอา
เราเราอยู่อันนี้ปะซ้ายอ่ะแบบขอบเลยอ่ะ
เออเราอยู่แคลิฟอร์เนียป่ะเราต้องไป
เจออะไรข้างหลังอ่ะ
ที่ลินดา
อะไรอะ
ไปที่ประภาคาร ที่มันบอก
อากา ไอ้ยตรงนี้มีคือมีตัวเลขเลยอ่ะคือเราต้องไปหาเลขมาเหรอ
มัน third person ไม่ได้เหรอวะ
ไหน
น่าใช่
ไม่ได้
เฮ้ยเอ้ยพ่อมึง
ต้องล็อกอันนี้ปะเฮ้ย
ต้องปลดล็อกว่าแล้วแบบเรือหนี
ใช่ต้องแบบปลดต้องต้องหาอะไรมาไอเนี่ยมาให้สำรวจชายหาด
เออมัน เราต้องเราต้องหนีอ่ะใช่ไหมเราจะอาจจะปลดล็อกไงอะ
รถ อันนี้รถร้อนมะเนี่ยเกตอันเนี้ย
ลอร์ดวิสลีย์ทำไมเก่ากึกเลยอ่ะ มีชิวเต็มไปด้วยเลือด
โอ้โห
ไม่โอเคแล้วล่ะ
สนิมแล้วเพื่อน
มันคือสนิม
เนี่ยลินดาฮอลลีวูดเขาเดินไปทางนี้เลยเหรอ
เฮ้ยลินดาคือ
ไหนแล้วขึ้นไงอะ
เฮ้ยเอาเอาเราทำไมกู
อุ้ยเสียงอะไร
อะไร
เดี๋ยวทำไมกูโดนผลักอะ
ไหนผักอะไรไหนอยู่ไหน
เนี่ยอยู่ในน้ำเนี่ยกูโดนอยู่ในน้ำเนี่ย
ผักอะไร
โอ้เอ้ยไปเล่นน้ำทำไมอ่ะเฮ้ยไม่ใช่
ฮะ
ไม่หนุกไม่หนุกต้นไม่หนุกต้นไม่หนุกไม่หาไม่หา
เรื่องเล่นไหม โอ้หาอยู่หาอยู่
คือกูกดดูโปสเตอร์แล้วกูโดนเด้งเลยอะ
ไม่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 
โปสเตอร์ลินดาเนี่ย
อ๋อ
เชื่อไม่เชื่อ
อันไหนลินดา
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไม่เด้ง
เห็นมีเลยอะไรของมึงต้น
เอ้ยหนึ่งเก้าห้าศูนย์หนึ่งเก้าห้าศูนย์ป่ะเพื่อนลองกดโปสเตอร์เดี๋ยวมันจะมีเลขอยู่อะ
หนึ่งเก้าห้าศูนย์ปีปะ
เก้าห้าศูนย์
ไม่ไอ้ยอันนั้นมันสามสามตัวนี่หว่าไอ้เลขตรงที่ล็อกอะ
เมื่อกี้อันนี้หล่นไอ้ไอ้หล่นลงมาไม่รู้ตรงเนี้ย
รูปอะไรอะ
เฮ้ยอะไรอะเฮ้ยใครอะเฮ้ยน่ากลัวโซดูดิ
ไหนอะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยรูปตรงพื้นเนี่ย
หุยดอก เจ็ดแม่ตัวแม่งสูงจัด
<laughs>
เฮีย
ก็หลอนอะ
เฮ้ย
กดที่เห็นได้แล้ว
ดูเข้าได้ปะ
โอ้ newspaper
ไม่ได้
ไม่ได้ต้องไปต่อว่ะ
ทำไมเห็ดมันเหมือนเก็บได้วะ
ของตามริมชายหาดว่าเราต้องเดินไปเรื่อยๆอุ้ยมันบอกให้กดเฮดอะ
อ๋อเฮดเพื่อหาหินเหรอ
อะไรอะ แล้วคืออะไรอะ
tree อะไรวะเนี่ย
มันปรับ setting เฉยเพื่อน
อ่ะนั่นอ่ะกูเป็นแบบนั้นเลย
โอเคตกน้ำละ
เอา เนี่ยเบส
อ๋อรู้แล้ว
Disable Camera Fog คืออะไรวะ
กูเคยกูเคยเป็นเลยคือแบบถ้าเราเราโดดโดดโดดไปอะไปโดนของอะไรเนี่ยมันจะบักมันดีด ดีดตัว
โคตรไกล
แล้วมึงดูซอกหน่อยดิทำไมมืดอย่างเงี้ย
ทางทางนี้มันมีทางไปได้ปะ
ไปซอยนั้นดิ
ใช่ปะ
ก็น่าจะต้องไปแบบเพื่อนเพราะว่าตรงนี้
เฮ้ยอะไรวะ
มันตันแล้วเฮ้ย
เออเนี่ยทาง
กูเห็นว่าอะไรอะอะไรอะ
ทางนี้อันเดียว
อันนั้นอะไรอะ
อะไร
รูปปั้นเหรอต้นเดินไปเช็คดิ
ไม่เห็นเลยเลย
นั่นน่ะเหมือนเหมือนเหมือน
ทำไมกูเห็นนะ
เอ้ยมันมีสามช่องอ่ะ
มันมีเข้าไปได้เนี่ย
แล้วก็ต้นช่องหนึ่งเกตช่องหนึ่งไอโซช่องหนึ่ง
แต่เราเราต้องเข้าไปเพื่อนโอ้โห
เดี๋ยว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 
มืดแล้วมึงอ่ะ
มึงอะเบส
<laughs>
ไปกันเลย
ยังรู้สึกว่าก็ไปทางเดียวเหมือนกัน
ไปกันเลย
ไปก่อนเลย
เอ้ย
ไม่มึงตากล้องไง
<laughs>
ก็มึงป๊อตอะไรวะเฮ้ย
เฮ้ย
ไม่มีไรชิว
เอ้ยเอาเนี่ย
อะไรอะ
ทางตัน
ไม่มีไม่มี
ทางตันมีก้อนหินอยู่
การชิวชิวชิว
เชลเชลเชล
ไม่มีอะไรแล้วไป
หลังไม่เจอไหมนี่
ไปไปเมื่อกี้เข้าไปแล้วไปไปคนอื่นนำ
เอา
อ่ะฮะ
อ่า
อ่
<laughs>
กูเองกูเอ
า
เดี๋ยวทางทางที่เข้าไปพร้อม
งกูเองอันนี้กูอันนี้กูเองกูเอง
ไปเลยไปเลย
กัน
อุ้ย
<laughs> อะไร
อะไรอะ Reminder
มีบางคน
ต้องรู้รหัส
รู้ว่ารหัสอยู่ไหน
อยู่แถวนี้
โอเค
มันคืออะไรวะข้างในอ่ะ
ซีมเดสด้วยนะเพื่อนซีมเดสนะ
เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อมันเป็นแมปอีกทีหนึ่งอุ้ยอ่านี่ไงทางออกทางออกอันนี้ปะ
เป็นเสียงเพลงด้วย
โอ้
ทางไปต่อมีอะไรไม่รู้แดงๆด้วยเพื่อนผลไม้อ๋อ
เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะอ๋อรูปปั้น
ดอกไม้
อะไร
อะไร
ไอเบส
เสียงอะไรไม่ได้ยินอะไรเลย
เสียงอะไรเบสเฮ้ย
ไม่รู้ดิอ่ะได้ยินปะเมื่อกี้
อืม
เสียงตืดวะ
ไม่ไม่ไม่รูปปั้นเปล่ารูปปั้นเปล่า
เออตืดๆอะตืดๆอะ
เออหรือเปล่า
<laughs>
เนี่ย ปิดแล้วก็กอกกันเดินเดินดี
แล้วไปไหนกัน
นี่สิงโตเนี่ยเราเดินไปหาสิงโต
ไหนวะอ๋อ เฮ้ย
ไม่มีอะไรใช่ไหม
น้องเหมียว
ไม่มีอะไรแต่
เออเออ เดี๋ยวนะใครหายไปวะ
กูกดชิปวิ่งนะ
โอ้ย
ต่อไว้กัน
ใช่เหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหอันนี้
จูดี้วิ่งตามกูไม่ทันหรอก
อันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้ warm เลยอันนี้ warm ก่อนเลย
จูดี้วิ่งตามกูไม่ทันหรอกกูบีฮอป
ไม่มีเสียง
แล้วคือเราต้องไปไหนวะมันไปตามแสงปะเนี่ยแสงเห็นแสงไฟปะ
อืมแล้วก็เดินไปเรื่อยๆอ่ะไม่บอกมันไม่ค่อยบอกทางอะไร
อืมรอมันรอมัน surprise motherfucker ตามสูตรเลย
เออเห็นไหมมันมันโล่งๆอย่างวะ
อีเดียวเว้ยอย่าไปกลัวเพื่อนกูนำเอง
อยู่ไหนวะอ่ะโอ้ยโซ
เข้าไม่ได้เนี่ยมันมันตันตัน
เฮ้ยโซอะไรอะ
อะไร
อะไรต้น
อ๋ออ๋อไม่มีไม่มีอะไรเงา
อะไรมึง
เออ
เงาเงา
เฮ้ย
โหยเฮ้ยใช่เรื่องไหมใช่เรื่องไหม
เอ้ยทำดีๆทำดีๆไอ้เหี้ยทำดีๆทำดี
อย่าขอความ
กูเห็นโซวิ่งไปแล้วมันมีอะไรเขย่ากูตกใจเลยมันเป็นเงาโซนี่เอง
อืม
<laughs>
ไม่แน่กูรอ
ๆผีเผลออะไรไม่มีอยู่จริงเนาะ
จริง อันนี้คิดไปเอง
อันนี้อะไรอ่ะ
อุ้ย
เท่านั้นละ
อุ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ขยับไปเลยเพื่อน
เฮ้ยโอ้โหเพื่อน มันขยับได้ด้วยอ่ะคืออะไรอ่ะ
ไอโซไปดิ
เล็บยาวเลยนะ
จะฟาดเราไหมถ้าเดินไป
ไอ้นี้อาจจะรู้ไอ้นี่ก็ได้นะรหัสอะ ที่มันบอก
ต้องเดินต้องมีคนไปเช็คเว้ยมันน่าจะน่าจะเป็นคนดีคนเนี้ย
เออเออ
เพราะเพราะมันเพราะมันมีรูปภาพใบด้วยไอ้ไอ้ต้นต้นไปเช็คดิน่าจะเป็นคนดีนะ
ฮ่า มันจะกู
อ่ะลูกผู้ชายกับกูเช็คเอง
เข้าไปเลย
เฮ้ยเขาบอกเขาบอกว่าให้เดินตรงไปเรื่อยๆมันจะเจอกับ คำตอบ
ทางไหนอะตรงทาง
เฮ้ยทำท่าอะไรทำท่าอะไร
อุ้ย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 ทำอะไรทำอะไร
เฮ้ยเฮ้ย
ทำท่าอะไร
ทำอะไร
อะไร
เนี่ยกูกูกูกดมันกดมันบอกมันชื่ออเมเซีย
เขาเป็นคนดีดูดิหน้าตาก็รู้
ฉันไม่ได้เห็นใครที่มาเป็นเดือนแล้ว
ถ้าอยากถ้าอยากได้ไอ้รหัสทำอะไรสักหน่อย ถ้าเคยเป็นมนุษย์ เหมือนเธอเหมือนลินดา
ใช่ไหม transformation วะแม่งแปลงร่างได้
อ๋ออ๋อ
หรือว่าคนนี้คือคนที่รถชนวะไอ้ไอ้ที่มัน
แล้ว แล้ว
rich and famous อะ
ไอโซอย่าเดินชนกูกูกระดิ
ดาวไซด์เอาลินดามันเหลี่ยมลินดาบอกว่า บอกอะไรมันก็
เฮ้ยอ๋อวับ
อ่ะอ่ะอ่ะ
วับเหรอ ไม่กูเข้าคาซีนะกด
กูเข้ากูเข้าต้องคุยกับมันวะเออเข้าไปแล้ว
พูดมา
อ๋อเหรอ
อันนี้ใครเนี่ย
กูเข้าแล้ว
อ๋อกูกูยังกูตามหลัง
อุ้ย โอ้
อะไรเกต
โดนแทง
อ๋อนี่ไง cutscene
อุ้ย
อุ้ยจะ อุ้ยอีเหลี่ยมอี
มาไหน
อีอีอี
เนี่ย
เธอเขายศฉัน เลือดออกบนเลือดออกบนที่นั่ง
อีดอกนี่
โอ้มันมันแทงแทงเข้าอกข้างซ้าย
มิดเลยมิดเลยมิดด้ามจิลินดาอีดอก
แล้วในเวลาเดียวกันก็โดน วิญญาณจับเข้าโถเฮ้ย โดนเอาวิญญาณไป
ใช่มันเอามนุษย์มาทดลองแน่เลยวะใช่เอามนุษย์มาทดลองเป็นตัวส่งสูงไปเปรตเหรอหรือว่านี่จะเป็นมนุษย์มนุษย์ยุคใหม่
เออ
เชี่ย
เสียงกินร้อนเป็นที่ได้ยินบ่อยแถว
เฮ้ยพูดมากจัง
มันบอกว่า it's very simple อะ
มีความฝันแต่ลินดาแย่งไปแล้ว
ขาติดอยู่ในดิน
เฮ้ย
ฉันหวังว่าจะได้บินจากที่นี่และเป็นอิสระ
ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าตัดมันออกแล้วมันไล่เรานะ
เธอทำแบบนั้นฉันไหม
<laughs> เนี่ยมันมีปีกอยู่อะ
อย่า
ในข้อแลกเปลี่ยนฉันจะบอกโค้ดนั้นให้
นี่อย่าทรยศ
แล้ว
Find a way to cut a man's leg
โอเคหาของที่มาตัดขา
หาของที่จะตัดขา
เออ
แล้วมันจะ
มันทรยศเราชัวร์เพื่อน
เก็บของอัพมัน
ไม่เราต้องไปทางไหนมีสองทาง ขวาลายซ้ายอัปปี <laughs> มีแต่มีแต่ทางทางซ้ายโคตรมืดเลยเนี่ยแต่ทางขวานี่โอ้โหแสงสว่าง
เอากูเผลอไปกดคุยกับมันอีกรอบแล้วมันมีไอไอตัวหนังสืออยู่ข้างล่างไม่หยุดเลย
ไม่จริง
ที่ขวา
มันเคยเป็นคนเหมือนเราเว้ยแล้วมันถูกสาปโดนดาสาป
ออกได้ปะ
ไม่แล้วคือ
เราไปไหนดี
แล้วถ้าอย่างงี้กูต้องไป cutscene นั้นอีกรอบปะเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่ไม่ไม่กูก็กูก็เป็นอะไรกดที่ขวาแหละเนี่ยทางนี้ทางนี้มันมีอะไรเลย
บ่อน้ำ บ่อน้ำ
เฮ้ยมันหรือวิ่งได้
เฮ้ยอะไรอะ
เออมันไม่มีไอเนี่ยที่หมุนนะ
เครื่องมือเหรอไอ้มัน
ต้องการที่หมุนเพื่อแล้วก็
เราต้องไปหาเราต้องไปหาอุปกรณ์
อ่ะถ้าคนตรงไป
หมูมีแต่เห็ด
เพลงบิวยังเลยอ่ะ
แล้วถ้าเกิดว่ากูโดนถ้ากูตายทำไงอ่ะ
มันก็จะเกิดใหม่
เฮ้ยเพื่อน ตัวอะไรอ่ะ
อะไร
ครับพี่
นี่หลังรถ
ไหน
เจ็ดแม่
เห็นปะ
อะไรวะ
อย่าไปสนใจเพื่อนเอลเดอร์แมนมั้ง
ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยมันเป็นมันเป็นแมงอะไรสักอย่างมีฟันโอ้โหฟันคมด้วย
ไม่รู้อะ มันกัดปะ
เราแตะไหมล่ะ
น่ารักอยู่อ่ะ
ดีจ้า
ก็ก็ก็กลัวที่ไหนเก่งใจ
อะไรวะ
เนี่ยนะ
ร้องนะ
ต้นไม้อ่ะฮะ
นั่นปะ
ไหน
เนี่ยนะ
ไอเนี่ยไอเนี่ยไอไอ
ใครว่าแล้วก็ตรงไปข้างหน้าเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไอหน้ามัน
ไหนใครอ๋อนี่ไงทางไปบ้านหรือเปล่า ไหนใครว่าไม่กล้าเข้าไป
ไม่ทราบ
นี่ เห็ดนี่แม่งอันเบอร์เลอร์เลย
โอ้แล้วมันมีแยกแยกซ้ายแยกขวาอีก
เนี่ยทางนี้ก่อนวะทางนี้มันใกล้กว่า
ไปไปไปรถไปรถก่อน
ทางซ้ายใกล้กว่า
เป็ดยักษ์
ขึ้นได้ป่าวะ
ไอสัตว์
โอ้ข้างหน้ามีอะไรวะนะ
เอ นี่อะไรอ่ะ
เฮ้ยเพื่อนอะไรกับบูมเหรอ
เฮ้ยอะไรบิน
เฮ้ยมังกร
ไหน
เฮ้ยนั่นไงข้างบนนั่นน่ะ
มึงดูบนบนป้ายบนบนกำแพงอ่ะ
เออว่ะ มังกรกระดูก
เราเดินไปได้ใช่ปะ
ไม่อ่ะกูว่า
มังกรกระดูก
ได้ไว้ต้นได้ไว้ต้นไปเลย
ไม่ ได้เหรอ ไม่เราเราเรามันจะกัดเราไหมอ่ะ
เออ อืมไม่กัดหรอก
มังกรกระดูกมันเก็บเก็บค่าโกรธนี่ ใช่ปะ
อืม
เฮ้ย
ไม่กัดก็เฮียแล้ว
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยวิ่งดี
เฮ้ยมันไม่ได้เรา ไม่ไล่
เฮ้ย
ไม่ไรอะไร
กูอีก
ไม่ไล่
ไม่
เรา
ก็บ้าแล้ว
อะไรกูโพ ไม่อะไรกูโพ
โอ้ยกูโดนกูโดนโอ้
เออตัวใครตัวมันเด้อ
เฮ้ยมันมาไม่ได้
ขย้ำกูสามที
มันติดด้วย เอ้ยมันติดกับบ้านแล้วมันบินมาแล้ว
เฮ้ยโอ้โหเฮ้ย
โอ้โห
ตัวตัวตัวใครตัวมันเด้อไปไปทางขวาต่อละ
เซบนาซีเซบะเตกบาซีตาปะเตเปเตเซตาบานาบะตุบะลิกิเลกมาตุบิสตาร์บะเปนาซีตาปูระกิระกิตา
พี่ช่วยผมด้วย ไอเบสเพิ่งมา
เดี๋ยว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 
มาแล้วกูมาแล้ว
เฮ้ยมีต้นมีต้นมีหันคนเดียวเว้ย
จะเป็นว่าไงอ่ะมันเกิดที่ไหนอ่ะ
เบสมันเกิดเกิดใหม่อะ
เกิดใหม่เกิดใหม่เกิดเกิดขวาเกิดขวาขวาทางนั้นอ่ะเกิด
เกิดใหม่ก็ต้องเดินมา
เฮ้ยมัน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 หายไปไหนแล้ววะ
ไม่ไกลไม่ไกล
เฮ้ยหลอนจีกูด้วย
โอ้ย
ไม่กัดว่าเองอะครับไอ้เหี้ย
มัน มันมันโอ้โหมันมันเคี้ยวกูสามรอบโอ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ยนี่เฮ้ย
มันอยู่อยู่ข้าง
วิ่ง
เฮ้ย
อุ้ย
แล้วเพื่อน
อ่ะเราทำไงอ่ะ
เจ๊เจ๊เจ๊ช่วยผมได้ไหม
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยพี่ตามใครไปอ่ะ
กูโดน
เฮ้ยโอ้โห
ตามใครไปอ่ะ
โอ้นอนนอน
ตายต้นไหน
กระโดน เฮ้ยมันอยู่ด้านขวา มันบินไปไหนแล้ว รอด้วย
ไม่รู้ไม่รู้วิ่งตามวิ่งตามไปแล้วอะไรอ่ะ
ไม่รู้เก็บมาก่อน
อันนี้อะไรอ่ะ
ต้นสูง
กดเลขหนึ่งนะ
เต็มไปด้วยเลือด
เฮ้ยมีกระเป๋าด้วย
อุ้ยอะไรอ่ะ
อาจจะเหลือทางนั้นทางเดียวอาจจะต้องรุยนะ
อย่ากวนตีนเลย ว่าเราต้องวิ่งวิ่งผ่านมังกรเหรอ
มันมันหนีไม่ทันไม่เหรอมันไวจะตาย
เฮ้ยเสียงมันอยู่นู่นอ่ะ
เฮ้ยมันหายไปแล้วเพื่อน
เฮ้ยนี่ไงคันโยกได้มาแล้ว
โอ้โห จักรยานด้วยเหรอ
เราไปอีกได้ปะ
จักรยานสีแดงด้วย
มันไม่มีแล้วอ่ะไม่มีทางไปต่อแล้ว
ก็ต้องไปน้ำพุเกมแห่งยุค
เฮ้ยเพลงมันน่ากลัวจังอ่ะอุ้ย
เฮ้ยเสียงอะไร
เฮ้ยอะไร
ต้องเสียงเสียงรถไฟเว้ย
ว่าใช้เหี้ยตอนนี้วะ ความเร็วของปีศาจไปละ
ฮะ
หรือมันดักที่น้ำพุวะมัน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 ใช่ปะ
ลองลองไปดูป่ะล่ะ
นั่นไงมันอยู่บนฟ้าเพื่อนบินอยู่
เฮ้ย โอ้เบส
มันดัก
เอาแล้วไง
เอาไงดีอ่ะ
แล้วมันวิ่งมาแล้วไงเพื่อนมันวิ่งมาแล้ว
ไปตัวมันเพื่อน
อยู่ใกล้ต้นไม้ไปเว้ยต้นไม้ปกป้องเรา
เราใช้เวลาอ้อม อ้อม
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวบินโอ้โหมันบินกลับ
ไหน
มันเฝ้าเว้ยเราต้องล่อว่ะจริงปะ
เนี่ยมันพูดอยู่ข้างหน้าเลยเพื่อน
เออ
บินไปไหนวะ
นั่นตัวมันไปไหนแล้ววะไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ไปไหนไม่รู้
คู่เราเฉยคู่เราเฉยคู่เรา
ยังไงอะใช้ไงอะ
นี่นี่นี่ข้าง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 
อุ้ย
ข้างข้าง
อ๋อ
หมุนอยู่
เดี๋ยว
จะอ๋อ
หมุนอยู่เออหมุนหมุนขึ้นมายังอ่ะ
หมุนหมุนแล้ว
บินบินมาตอนนี้นี่เฮียเลยนะ
วิ่งดิ
กูบนฟ้าให้
เฮ้ยนี่ไงขึ้นมาแล้ว
เฮ้ย อะไรอะ
รหัส ที่ตัดขาป่ะไอ้เลื่อย
นี่ไงเลื่อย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 
อุ้ยปาราชา
ไปละจ้าพี่น้อง
พวกมึงได้เลือกกันหมดเลยปะ
อุ้ยมาอยู่หลังกูไม่ออก
ได้ได้มาแล้วได้มาแล้วเลื่อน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 ไงอ่ะ
เฮ้ยมันมันกูจูกูจูกูเจอกูจูไงเจอกูจู
มันมันมัน
โค้ดโค้ดโค้ดคือหนึ่งหนึ่งหกโค้ดคือ
เคี้ยวสามเคี้ยวสามที
หนึ่งหนึ่งหก
หนึ่งหนึ่งหก ไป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 
กลับดิเพื่อนกลับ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 
รีตีรีตรีตรีตรี เอาแล้วไปเลยจ้าขับ
อะไรอะ
ก็ต้อง
เลย
ไหนอะ
กดคลิกนั่งเรือนะกดคลิกนั่งเรือด้วยนะใช่ป่ะ
อ๋อใช่เหรอ
ยังไงอ่ะ
อ๋อนี่ไงนี่ไง
กดไงอ่ะ
ไม่รู้
กดกดคลิกซ้าย
อ๋อได้ละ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 
ไงต่ออะ
คือ
เดี๋ยวโบ๊ทกำลังออก
อ๋อนี่ไงออกแล้ว
ไปที่ลินดาไอแลนด์
อ๋อ ว้าวมุ่งหน้าสู่เกาะลินดา เฮ้ย
จบแล้วเหรอเพื่อน
ไม่รู้
เหงื่อยังไม่หยดเลย
แต่เลือดออกไปแล้ว
ไปงี้เลย
เห็นมันมีสอง part อะ
เฮ้ยคาเฟอีน
ที่ไหนวะน่ะ
โอ้โหไม่ทำสวยอยู่เนี่ย
ชื่อคุณว่า Resident Evil
นี่ Roblox มันไปถึงขนาดนี้แล้วเนี่ย
คนสร้างมันเนี่ยฮะ
โอ้
อ่านะครับ
อ่าโอ้โหดูแสง
ยังไม่จบนะ เฮ้ยหัวไม่มีหัว
ลินดาไลท์เฮาส์
มาถึงแล้วเราต้องหาทางปีนขึ้นไป
ลินดา
จะปีนไหนอ่ะ
ลินดาอยู่บนหน้าผา น่าจะมีอยู่ทางปีนไม่รู้
นี่ไงมาถึง lighthouse แล้ว
นั่นแหละสะพานนั้นนะ ผมว่าสว่างอยู่เลยมันจะมีอะไรมาหลอกหลอนเราได้วะ
จริง มันบอกให้เรามันบอกให้เราปีนไปอ่ะ
ก็เดินตามนี้ไปเว้ย
ปีนไง
น่าจะตาม
ล้อเปล่า
หลอก ทำไมมันมืด
นี่เหรอปีนี้เหรอใช่ปะวะ
เฮ้ยโคตรเซียน
เฮ้ย
ฮึบ
เฮ้ยโดดได้เอาจี
แล้วไปไงอ่ะ
กระโดดไปเลย
ตัน
เอาเอา
เอ้ยไม่น่าไหววะกลัวไม่ไหว
<laughs> น่าจะลงน้ำ
ร้อย ก่อหินไปปะแบบแบบบีฮอปอะ
เฮ้ยนี่ไงโดดขึ้นได้เลย
ขึ้นไหน
เนี่ย
อ๋อมีทางนู้น
เชี่ย
ใช่เหรอมันใช่ทางนี้จริงเหรอ
ไม่รู้
แล้วแล้วแล้ว
นี่ทางลัดปะเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าจบเกมนะเนี่ย
แล้ว แล้วแล้วขึ้นไงต่อแล้วขึ้นไงต่อ
เว้ยต้นทางมั่วว่ะเพื่อน
ถ้าตอนนี้มันเหมือน
เอ้ยเนี่ยเนี่ย
เฮ้ย
เราเหมือนเป็นแพ้ภูเขา
กูขึ้นมาแล้วอะ
เลาะได้เลาะได้ เอาล้อขอบอ้าว ไอโซมันมันติดแล้ว
กระโดด
ติดหัว
ไม่ได้แล้วอะ ไม่ใช่แล้วมันปัญญาอ่อนเกินทางเนี้ยไอ้เหี้ยเอานี่ไงตกมา
เนี่ยไอโซไอข้างซ้ายเราเนี่ยเหมือนโดดไปได้นะเฮ้ย
เออ
ทำ
ทำ
นี่ไง
อะไร
อะไรกันอะ
นี่ไงนี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้โดดได้โดดตรงนี้ตรงนี้
ไหนวะ ใช่เหรอ
นี่ไง
ชุบชุบชุบ
เนินมันขึ้นได้เลยดูดินี่ไงถึงแล้ว อ๋อเดี๋ยวนะสองคนนั้น
นี่มันจุดนี่มันจุดเริ่มต้นนะ
แล้วไหนวะเราต้องไปไหน
นู่นเปล่า
ไม่เอา
อ๋อเอ้ยนี่ไงประภาประภาคาร
ทำไมต้นไม้เป็นไงวะ
ไลท์เฮาส์มันเอ้ย
เฮ้ยอะไร
โอ้ไม่รู้ไม่รู้กูเดินดูเสียงลงรูปปั้นเนี้ย
อื้อหือ
ลงได้ปะวะ ทางตันทางตันเพื่อนทางตัน
ตันโอเค
ไม่มีอะไรหรอกเพื่อนในเนี้ยมันชิวไปปะมันน่าจะให้ไปประภาคารนะ
อ๋อ ใช่เหรอ
ในนี้น่าจะมีเพื่อนบ้านที่แสนดีอยู่ข้างใน
เฮ้ย ลินดาไลท์เฮาส์
ที
ลินดาไลเฮาส์
อาร์พี
เออนี่จูดี้บรี
เราต้องอยู่
ว้าว
อ๋อมันคือบ้านลินดาแต่ วิญญาณจูดี้อยู่ในนี้
ล็อกอยู่ search another entrance
ข้างๆเขาอะไรแบบว่า
อืมต้องไปทางอื่นโอ้ยนก
อุ้ยอุ้ยนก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 
อืม
นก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 
ไอ้เหี้ย
ไอ้กลัวนกกันเหรอ
เฮ้ยนี่ประตู อ่าเข้าได้